สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ จ๊ะเอ๋ Channel แล้วก็ของขวัญวันเกิดนะครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่สาวนะครับให้มานะครับ รู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ถูกใจมากเลย ตอนนี้ไม้ด่างกำลังมาแรงเลยนะครับ เขามีชื่อว่าอะไรเอ่ย เรามาดูนะครับว่าไม้ด่างนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ ยางอินเดียด่างนะครับ สวยเก๋ครับ ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่น่ารักทุกคนนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับ ที่อวยพรวันเกิดผมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงนะครับ ตลอดปีและตลอดไปด้วยนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ก็ safe safe กันนะครับ ช่วงนี้นะครับ รักทุกคนนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ